สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diy by yong ครับ คลิปนี้ก็มีงาน ดี ไอ วาย ดีๆมาฝากเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะพามา ดี ไอ วาย สาย โทรศัพท์ครับ เนี่ยที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ใครมีปัญหาแบบนี้มั้งครับ ใช้ ไปนานๆแล้ว ยางหุ้มสายไฟเนี่ยครับ ตรง รอยต่อหัวชาร์จครับ มันแตกฉีกขาดครับ เห็นสายไฟเลย ใช้ไปอีกสักพักนี่ก็เดี๋ยวสายไฟขาดครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ มา ดี ไอ วาย ให้มันใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องไปกลัว สายหัก ด้วยงบหลักสิบครับ เดี๋ยวมารับชมวิธีที่ผมจะทำกันเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆ ท่อหด ตัวนี้ได้มาจากร้านสีเหลืองครับ ราคา ยี่สิบสามบาท ผมจะใช้ เบอร์ใหญ่สุดเลยครับ มันก็มีหลายขนาดให้เลือกอยู่ ก็เลือกให้เหมาะสมกับชิ้นงานครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวใหญ่สุดเลยครับ พอดูจาก หัวชาร์จแล้ว น่าจะพอดีกันอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วิธีทำก็แสนจะง่าย ก็นำท่อหด สอดเข้าไปในหัวชาร์จเลยครับ ค่อยดันเข้าไปครับ จะสายขาดแล้วงานเข้าอีกครับ จะได้ซื้อใหม่จริงๆครับ โอเคครับ โดดกล้อง อยากขยายรูสักหน่อยครับ รู้สึกว่าท่อจะฟิตเกินไปหน่อย ขยายท่อให้มันใหญ่ขึ้นไป ให้มันง่ายขึ้นเวลาเราสอดหัวชาร์จเข้าไป นี่ครับ เข้าละ ง่ายเลย เดี๋ยวเอาครีมช่วยหน่อย นี่ตรงหัวชาร์จแล้ว ค่อยๆดัน ท่อลงไป นี่ครับ เสร็จแล้ว ได้แล้ว พอได้แบบนี้แล้วก็ เอาใช้ความร้อนให้ท่อมันหดตัวรัดสายไฟ บริเวณตรงที่มันแตกเลยครับ ใครจะใช้ไฟแช็กก็ได้ หรือจะใช้เทียนลน แต่ผมไม่มีไฟแช็ก เดี๋ยวผมจะใช้หัวแรงเนี่ย ลนๆๆให้มันหดตัวลงไป เห็นไหมครับท่อเริ่มหดแล้ว นี่เห็นไหมครับ ท่อมันเริ่ม รัดสายไฟแล้ว นี่ เห็นไหมครับเริ่มรัดแล้วรัดแน่น ลนไปจน รัดสายไฟแน่นนะครับ นี่ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติ เห็นไหมครับ สายไฟ มองไม่เห็นละโดนรัดแน่นเลยครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม นี่ครับแค่นี้ก็ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่ต้องกลัวสายหัก เห็นไหมครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม